ฉาก long take หรือฉากที่ถ่ายต่อเนื่องโดยไม่มีการตัดต่อ ถือเป็นหนึ่งเทคนิคที่ท้าทายที่สุดในวงการภาพยนตร์ ต้องใช้ทั้งการวางแผนที่แม่นยำ การแสดงที่สมบูรณ์แบบ และการเคลื่อนกล้องที่ไร้ที่ติ ChildrenOfMen ฉากสงครามกลางเมืองที่กินเวลานานกว่า หก นาที กล้องติดตามตัวละครแบบเรียลไทม์และทุกอย่างต้องเป๊ะ เพราะว่าถ้าพลาดนิดเดียวต้องถ่ายใหม่ทั้งหมด Oldboy ฉากต่อสู้ในโถงทางเดินสุดไอคอนิกต้องใช้ long take ต่อเนื่องกว่า สาม นาที ทั้งดิบเถื่อนและสมจริง จนไม่มีใครลืมลง หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด หนังในปี สองพันสิบเก้า เรื่องนี้แทบทั้งเรื่องเป็น long take โดยเฉพาะฉากที่ตัวเอกต้องวิ่งฝ่าสนามรบ ทุกอย่างถูกถ่ายให้เหมือนเป็นฉากเดียวต่อเนื่อง Birdman หนังเรื่องนี้ถูกทำให้เหมือนเป็นการถ่ายทำแบบ long take เป็นการใช้เทคนิคที่ล้ำสุดๆ และทำให้คนดูเหมือนกำลังติดตามนักแสดงแบบเรียลไทม์ TheRevenant ฉากที่ลีโอนาร์โด ดิคาปิโอโดนหมีจู่โจม เป็น long take ที่ใช้เทคนิคสุดซับซ้อน ทั้งการเคลื่อนกล้องและ ซี จี ที่เนียนจนเหมือนจริง และสุดท้ายฉาก long take ที่คนไทยต่างยกย่อง ในบอดี้การ์ดหน้าเหลี่ยม โหน่งชะชะช่าตะโกนด่ากองถ่ายกว่า สี่ นาที เพราะเขาได้ออกซีนแค่ไม่กี่วิ
นี่มึงเอากูมาฆ่าอะไรมัม
มีฉากไหนที่คุณชอบบ้าง กดติดตามช่องจับตาดูหนังแล้วมาอัปเดตเรื่องหนังกัน